สวัสดีค่ะ NewbLifestyle ในวันนี้เนี่ยติดดีดาเป็นพิเศษเลย เพราะว่านอกจากชอบแคคตัสชอบถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วติดก็ยังชอบสัตว์อีก เป็นยังไงล่ะ รักธรรมชาติแล้วก็ยังรักสัตว์อีก feel สวย feel หวาน ผมยาวถึงตาตุ่มไหมล่ะอ่ะพอพอพอและพอ วันนี้เนี่ยติ๊ดจะพาทุกคนไปคาเฟ่น้องหมาย่านเอกมัยกันค่ะ พร้อมเจาะลึกทำเลว่าย่านนี้เนี่ยน่าอยู่อาศัยขนาดไหน แล้วก็น่าลงทุนไหมว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ย่านสุขุมวิท-เอกมัยเนี่ยเป็นทำเลทองที่อยู่ในใจใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะ หลายคนก็อยากจะหาซื้อที่อยู่อาศัยในทำเลนี้รวมถึงติดด้วย แต่ก็นะ ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นสุขุมวิท-เอกมัย ก็เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านที่อยู่อาศัยของผู้คนที่มีระดับรายได้ดี หรือจะเรียกว่าย่านที่อยู่อาศัยของเศรษฐีนั่นเอง สังคมสิ่งแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกรอบข้างเนี่ยทำให้ที่ดินบริเวณนี้ถูกพัฒนาจากที่ดินที่เคยเป็นบ้านเดี่ยวก็ปล่อยขายกันออกมา เพื่อสร้างเป็นคอนโดบ้างเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์บ้าง ประกอบกับรถไฟฟ้าที่นำพาความเจริญมาให้เส้นนี้ก่อนพื้นที่ใด และการเข้ามาอยู่อาศัยของชาวต่างชาติ จึงทำให้ demand ของย่านนี้เนี่ยแทบจะไม่เคยลดลงเลย จนทำให้กลายเป็นทำเลทองที่ราคาที่ดินเนี่ยขยับขึ้นสูงตลอดทุกปี ดังนั้นทองหล่อเอกมัยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทำเลทองที่หลายคนอยากจะหาที่อยู่อาศัยเก็บไว้ในครอบครอง ทั้งที่อยู่เองและเพื่อการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนในอนาคต
ถึงแล้วนี่ไงร้าน DoginTown เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่น้องหมากันแล้วที่ชื่อว่า DoginTown ที่อยู่ในซอยเอกมัย 6 ค่ะ ต้องแอบบอกว่าเข้าไปแล้วน้องน่ารักมาก ที่นี่นะคะเขามีน้องๆทั้งหมด 9 ตัวค่ะ และกิมมิคความน่ารักของเขาก็คือ ชื่อของน้องๆเนี่ยเป็นสถานี BTS ทั้งหมดเลย
เป็นตัวผู้หมดด้วย
รักใช่ค่ะเป็นตัวผู้หมดด้วย เราเข้าไปดูกันดีกว่าไหมว่าน้องชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็น่ารักขนาดไหน
ได้
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ได้
เขามีข้อแนะนำสำหรับการเล่นน้องๆด้วยนะคะ ก็คือ 1. ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังเล่นกับน้องหมา 2. เนี่ยห้ามให้อาหารคนกับน้องเนาะแล้วก็ 3 เนี่ยไม่ยืนอุ้มน้อง 4. ไม่ใช้เท้าเขี่ยเล่นดึงหางฉุดกระชากน้องหมา หรือรบกวนขณะน้องหลับ กรุณาเล่นด้วยความรักและไม่รุนแรงด้วย
พี่ติ๊ดแต่รุนแรงกับน้อง
ไม่พี่อ่อนโยน แล้วตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงโควิดใช่ไหม ที่ร้านเขาก็มีถุงมือมาให้เพื่อเล่นกับน้องๆ อาจจะพวกไวรัสอาจจะเราไวรัสเราอาจจะไปติดน้อง ไวรัสน้องอาจจะมาติดเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ
ไม่ผมว่าของเราติดน้องอย่างเดียว ของพี่ไม่ใช่ของเราของพี่ติดน้องใส่ถุงมือเล่นกับน้องนะครับเพราะว่าจะได้มีน้องๆเล่นกับเราไปนานๆ
ใช่ค่ะ ก่อนลงสนามเนี่ยเขาก็จะมีที่ครอบเท้าไว้ให้นะคะ เพื่อกันแบบพื้นลงพื้นลื่นหรือไม่มันเปียกอะไรอย่างนี้เนาะ
ความสะอาดด้วย
ใช่ความสะอาดด้วยค่ะตัวนี้ชื่ออะไรเหรอคะ อาลี ชื่ออาลี กัมอาลีปะนี่ อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
ไซบีเรียนฮัสกี้
ไซบีเรียนฮัสกี้วูดลินปะวูดดี้ปะขนมันยาว
พี่ติ๊ดตัวนี้ชิดลม
ชิดลม
ใช่เปล่า
ใช่ไหมคะตัวนี้ชื่อชิดลมไหมคะตัวนี้ ชิดลมชิดลม
แต่กอดได้นะคะขากอดได้เลยค่ะ
เชียว
พี่ส้มมาถ่ายรูปหน่อยเด้อ
สำรอง ขออุ้มหน่อยจีเธอเป็นหมาในฝันของเราเลยนะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้สุรศักดิ์ครับ
สุรศักดิ์
สุรศักดิ์เนี่ยสุรศักดิ์
พันธุ์อะไรนะคะ
ชาอะไรนะชนาเซอร์
เชนเซอร์ฟินจังเลย แก้ข่าวค่ะน้องมี11ตัวแต่ว่าจะสลับกันออกมา
เพราะว่าน้องไม่ถูกกัน
ใช่เพราะน้องไม่ถูกกัน โยโย่ โยโย่
พี่วางก่อนดีเดี๋ยวลูกค้าโยนให้
ห่วงมาเอามา
เอาไปพี่เขาไอ้คนนี้ทำไมเหมือนกันกับแม่นะ
เอามายอมา มาเร็วโยนให้
เจ้าตัวนี้ถ้าเกิดเขาปล่อยของเล่นลูกค้าต้องใช้แบบความเร็ว ในการหยิบของเล่นมากเลยนะ
ร่าเริงสุด ทำไมเราแหกปากแล้วเราน่ากลัวจังอะ เอาล่ะนี่ก็ยังดียังมีตัวหนึ่งที่เล่นด้วยเขาบอกว่าน้องชื่อหมูยอพี่ก็เลยถามว่า หมูยอเป็นสถานี BTS เหรอคะเขาบอกว่าสถานีอยู่อุบลค่ะ
อลิส
น้องอาลีใช่ไหม
อาลีน้องชื่ออาลี น้องรู้อ่ะน้องรู้ว่าน้องต้องขึ้นอ่ะ น่ารักอ่ะ
เจอที่บ้านมันเป็นแบบนี้ไหมไม่เป็น
สามตัวนี้ก็เป็นน้องชิลมแล้วก็น้องเพลินจิตค่ะ
เอาเปล่า เอาไหม
<laughs> เพลินจิตเอา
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 เอา
ชิล่ะเอาเปล่า
ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยแล้ว ขอมือหน่อย ไม่ได้ให้พี่หรอกให้ โอ๊ย
เออไฮไฟ
ยอมแล้ว น้องคนนี้ชื่อสำโรงค่ะเป็นพันธุ์คอร์กี้นะ โชว์หน่อยเร็วทำอะไรได้บ้างเราอะ <laughs> กล้องกล้อง น้องตัวนี้ชื่อนานานะคะ เป็นเชี่ยวนอน
ชอบให้เกาท้อง
นอนอุ้ย อุ้ยอุ้ย
นาน
จับท้องแล้ว
ที่สุดของแจ้ ฟินอะ
เพลินเลยเพลิน
ฟินอะ
เพลินเลยนะ
ที่นี่เนี่ยเขามีค่าเข้าด้วยนะคะ ก็คือ 350 บาทต่อคน แล้วก็แถมเครื่องดื่มหนึ่งอย่างเราสามารถเอาบัตรใบนี้ไปแลกเครื่องดื่มได้เขาก็มีของคาวด้วยแต่ว่าเราต้องซื้อแยกต่างหากเนาะแต่ว่าที่แถมมากับแพ็กเกจ350
ต่อหนึ่งคน
บาทเข้ามาอยู่กับน้องๆเนี่ยก็คือ เครื่องดื่มหนึ่งอย่าง แล้วก็วันนี้ที่เราเข้ามาก็มีน้องประมาณ 7-8 ตัวเนาะ
ที่เล่นเมื่อกี้มี7ตัว
ใช่จริงๆแล้วมี 11 แต่ว่าเขาต้องแบบผลัดเปลี่ยน
อืม
หมุนเวียนกันมา เพราะว่าน้องบางตัวไม่ถูกกัน วันนี้ที่เราเจอก็จะมีอารี
วิ่ง
มีนานา เพลินจิต ชิดลม สุรศักดิ์ ปุณวิถี แล้วก็
สำโรง
สำโรง แล้วก็น้องพหล
ผมไปถ่ายรูปมาใช่เป็น
แบริ่งใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้จับน้องเนาะ เพราะว่า
พันธุ์อะไรกันมาลามิว
ตัวใหญ่ใช่ปะ
ใช่ใหญ่สุด
ถ่ายมาแล้วใช่ปะพี่ยังไม่ได้จับน้องเลยอ่ะ
มีรูป มีรูป
ระหว่างที่รออาหารเนี่ย เราก็มาดูข้อมูลกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ด้วยความที่ความต้องการซื้อที่ดินมีอยู่มากจนทำให้สุขุมวิทเอกมัยเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นทำให้เส้นเอกมัยในช่วงปีที่ผ่านมามีบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เข้ามาพัฒนาโครงการเป็นจำนวนมากสำหรับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำเลย่านเอกมัยสุขุมวิทยังคงเป็นทำเลที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยพบว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยยังคงเดินหน้าเปิดตัวโครงการใหม่ๆในทำเลย่านดังกล่าวเพื่อรองรับดีมานด์และนักลงทุนชาวไทยและต่างชาติที่ต้องการคอนโดมิเนียมในย่านทำเลนี้
ทำไมเงียบจังตอนเนี้ย
น้องออกไปข้างนอกได้เวลาพอดี
ได้เวลา
เพราะว่าน้องต้องปล่อยทุก1 ชั่วโมง ตอนนี้ก็จะเงียบๆหน่อย
อ่า
เราก็เลยมารีวิวอาหาร ถามว่าทำไมเราไม่ออกไป เพราะว่ารอบแรกเราออกไปแล้วเนาะ
ไม่หิวแหละชัวร์
ออกกองทีไรแบบกินข้าวแบบบ่ายโมงบ่ายสองทุกทีเลยอะ
สั่งอะไรมานะไส้กรอกเหรอ สั่งไส้กรอกมาเหรอจ๊ะ
จ้าสั่งมาเยอะมากจ้ะพี่กินคนเดียวใช่ป่ะมิกไม่กินนี่
กินกินเถอะกินเถอะกินเลย ตามสบาย
จริงเหรอมิก หืม
อืมร้อน
ร้อน ไปเร็ว
นี่คือน้องแบริ่งใช่ไหม
ใช่น้องแมรี่
พันธุ์อลาสกันมาลามิวตัวใหญ่
น้องดอกมาโชว์ตัวระหว่างที่ออกแก๊งใหญ่ออกไปข้างนอกเพราะว่าน้องไม่ถูกกัน
อ่า น้องไม่ค่อยถูก
น้องก็เลยได้ออกมารันนี้
ผมเห็นนะพี่ติ๊ดที่เนี่ยเขาไม่ได้แบบมีแค่แบบน้องหมาน่ารักน่ารักแต่ว่ามุมถ่ายรูปก็มีนะ
ดี
ไปถ่ายรูปเปล่าเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
เดี๋ ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า อ่ะโอเค ถ่ายรูปกันไปจนหนำใจแล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปดูคอนโดในย่านนี้กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง เผื่อใครจะซื้อเอาไปลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เองจะได้ไปดูกันนะคะ ไปค่ะ
มารุเอกมัย 2 ของ Major Development เป็นคอนโด high-rise ในระดับ Luxury ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 5,400,000 บาท ตอนนี้กำลังก่อสร้าง Impression เอกมัยของ All Inspire เป็นคอนโด high-rise ในระดับ Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,800,000 บาท ตอนนี้อยู่ในช่วง Pre-sale Rhythm เอกมัย Estate ของ AP Thailand เป็นคอนโด high-rise ในระดับ Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,500,000 บาท ตอนนี้กำลังก่อสร้างค่ะ The Reserve สุขุมวิท 61 ของพฤกษา Development เป็นคอนโด low-rise อยู่ในระดับ Super Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10 ล้านบาท ตอนนี้กำลังก่อสร้าง The Rich เอกมัยของ Richie Place 2002 เป็นคอนโด high-rise ในระดับ Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,790,000 บาท ตอนนี้อยู่ในช่วง Pre-sale The Fine Bangkok ทองหล่อเอกมัย ของซังเคียวโฮมและเคยฮานเรียลเอสเตทเป็นคอนโด high-rise พร้อมอยู่ในระดับ Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,500,000 บาท ราคาปล่อยเช่าอยู่ที่ 30,000 บาท XT เอกมัยของแสนสิริเป็นคอนโด high-rise ในระดับ Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,590,000 บาท ตอนนี้กำลังก่อสร้างค่ะ Park Origin ทองหล่อ Park Luxury ของเครือ Origin เป็นคอนโด high-rise ในระดับ Luxury ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,900,000 บาท ตอนนี้กำลังก่อสร้างค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคอนโดถูกใจกันไหมสำหรับวันนี้เนี่ยติ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ